สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเสียง Sony MHC V919 นะครับ AV ใครที่ชอบตัว Sony เสียงดีๆ ไม่ควรพลาดรุ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับได้ทำการติดตั้งฟังก์ชันบลูทูธและ USB เพิ่มเติมเข้าไปอยู่ที่โหมดฟังก์ชัน CD นะ และตัวเครื่องนะครับ FM สัญญาณชัดเจนติดสเตอริโอล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ AUX นะครับ มี line video in MD in นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้เสียงออกครบ 5.1 ในโหมด Pro Logic นะ หน้าจอสดใสชัดเจนนะครับ ปุ่มกดหน้าเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่หมด volume ดีไม่รวนภายในได้ซ่อมบำรุงแล้ว สีฝาครอบเก็บสีให้ใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าแจ่มจริงๆนะครับ ใครที่ชอบ Sony เสียงเพราะและฟัง Pro Logic 5.1 เสียงเพราะไม่ควรพลาดรุ่นนี้เลยนะครับ ชมภาพนิ่งให้จบก่อนนะครับ และเดี๋ยวชมคลิป test เสียงกันได้เลยนะครับ
On the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวถึงได้ตามมาตื้อยอมรับแต่ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิหนูทำใจให้กัน
ก็ไม่ได้หล่อไม่ได้รวยไม่ได้มาอวยให้เธอสนใจก็แค่ผู้ชายธรรมดาไม่มีบ้านโตรถโตมากมายช่วยบอกได้ไหมต้องทำยังไงถึงจะได้ใจน้องนางมาครองอกกันเลยยาแม่เนื้อทองเธอช่างหน้ามองไม่อยากละสายตาเวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจพอเป็ดลาย
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องเสียง Sony ตัวท็อปของซีรีส์นี้เลยนะครับ Sony MHC V919 นะครับ AV นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของซีรีส์นี้เลยนะครับ แต่บอกได้เลยนะตัวนี้ได้ IC เบอร์เสียงเพราะกับพวก IC เบอร์เดียวกับพวก VX 700เลยนะ บอกได้เลยว่าเสียงเพราะมากๆนะตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งบลูทูธนะครับ ที่มีหน้าจอแสดงผลนะ แล้วก็มี USB ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเยี่ยมรีโมทนี่นะครับ รีโมทควบคุมนะครับ จะควบคุมโดยการเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เปลี่ยนเพลงได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีหน้าจอแสดงผลอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเสียบไฟก็จะมองเห็นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ FM ชัดเจนติดสเตอริโอสามารถล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ AUX ข้างหลังมี Line MD in Line Video in ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มี2 line นะ แล้วก็ CD และเทปใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ชั้นเทปได้แปลงเป็นใส่บลูทูธเข้าไปกับรู USB ด้วยนะครับ ส่วนฟังก์ชัน CD ก็แปลงเป็น ลายของบลูทูธเป็นเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ใส่สีฝาครอบเก็บสีให้ใหม่นะครับ เป็นสีใกล้เคียงของเดิมนะครับให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ฝาเทปจะเปิดไม่ได้แล้วตัวนี้ แล้วก็ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดใช้งานได้ทุกปุ่มเลยนะครับ volume ดีไม่รวนนะ ปรับ EQ ปรับอะไรได้หมดนะครับ เล่น DJ Mix อะไรได้หมดนะครับ รูไมโครโฟนใช้งานได้ volume ของไมโครโฟนใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นรูหูฟังก็ใช้งานได้ ตัวนี้มีช่อง sub out ด้วยนะ ใช้งานได้ และตัวนี้นะครับ มีระบบ Pro Logic 5.1 นะครับ ใช้งานได้นะครับ เสียงออกครบ 5.1 เลยนะ ดูหนังฟังเพลงและเดี๋ยวผมจะ test ให้ฟังด้วยนะครับ มาดูนะครับรอบๆนะนี่นะครับด้านข้างบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เก็บสีให้ใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวมาชมด้านหลังนะอธิบายด้านหลังให้ฟังครับ มาชมด้านหลังของเครื่องนะครับจะอธิบายด้านหลังให้ฟังนะครับช่องนี้นะครับเป็นช่องเสียบเสาอากาศ FM นะครับใช้สายสัญญาณอะไรก็ได้นะครับ เป็นผมจะใช้สายไฟเล็กๆนะครับเสียบเข้ามาแล้วก็ต่อออกนอกตัวบ้านได้ยิ่งดีนะครับจะรับสัญญาณได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับเป็น Line AUX นะครับในโหมด video in นะครับอันนี้เป็น Line AUX ในโหมด MD in นะครับอันนี้เป็น Line out นะอันนี้เป็นช่อง sub out นะครับ ไว้ต่อกับ sub ที่เป็น Active นะ sub ที่มีขยายในตัวนะครับช่องนี้ใช้งานได้นะครับ พัดลมนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อเปิด volume เสียงดังนะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาความร้อนเท่าไหร่นะครับเขาจะมีรูระบายร้อนนะครับทางด้านข้างนะครับด้านบนก็มีนะ อันนี้เป็นช่องใส่ลำโพงคู่หน้านะครับซ้ายกับขวานะอันนี้เป็นช่อง surround นะครับซ้ายกับขวานะครับส่วนช่องนี้เป็นช่อง center นะครับไว้ใช้สำหรับ โหมด 5.1 นะและเดี๋ยวผมจะ test ระบบ 5.1 ให้รับชมรับฟังกันด้วยนะนี่นะครับโดยรวมบอกได้เลยว่าเก็บสีแล้วก็สวยเลยนะครับตัวนี้ เป็นตัวท็อปของซีรีส์นี้เลยนะครับแจ่มจริงๆนะครับยิ่งฟังเพลงระบบ 5.1 ตัวนี้จะเพราะมาก นะและเดี๋ยวผมจะ test ให้ฟังครับและเดี๋ยวมาชมคลิปถัดไปครับสวัสดีครับวันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องกันนะครับตัวเครื่องเสียง Sony นะครับตัวท็อปของซีรีส์นี้เลยนะครับ Sony MHC V919 AV นะครับตัวนี้นะครับผมได้ทำการติดตั้งฟังก์ชันบลูทูธนะครับที่มีหน้าจอแสดงผลหน้าจอจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็สามารถจะใช้ USB ได้ด้วยนะครับอ่านไฟล์ MP3 นะครับ FM ของเครื่องชัดเจนติดสเตอริโอสามารถล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ AUX นะครับตัวนี้จะมีทั้ง Line Video In MD In นะใช้งานได้ปกติเลยนะครับฝาเทปตัวนี้จะเปิดไม่ได้แล้วนะครับผมได้แปลงโมดูลมาอยู่ตรงที่ฝาเทปนะครับและ CD ก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ CD ได้แปลงเป็น Line Bluetooth ไปเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอสดใสชัดเจนนะครับปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ volume ดีไม่รวนนะครับหน้าจอสดใสชัดเจนเลยสีฝาครอบเก็บสีให้ใหม่นะครับสีใกล้เคียงของเดิมด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับมีระบบ 5.1 นะครับเสียงออกครบ 5.1 เลยนะครับแล้วก็ฟัง 5.1 เพราะมากๆครับตัวนี้เสียงเพราะนะครับเดี๋ยวมา test กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบสาย power ก่อนนะครับ นี่นะครับเสียบสาย power แล้วจะมีไฟ demo ขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่นะครับไฟแสดงสถานะบลูทูธนะครับหน้าจอแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ยังอยู่ในโหมด บลูทูธนะครับจะขึ้นคำว่า BT นะ นี่นะครับเดี๋ยวมา test กันเลยนะครับกด power ตัวนี้นะครับ รอรีเลย์ดังนะครับ รีเลย์ดังแล้วนะครับอันนี้นะครับอยู่ในโหมด FM นะครับนี่นะครับไฟสเตอริโอติดนะ ตัวนี้ สามารถล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับจะกดค้างประมาณ2วิ แล้วก็ปล่อยนะครับเขาจะล็อกคลื่นที่ติดสเตอริโอให้นะครับ นี่นะตัวนี้บอกได้เลยว่าหน้าจอสวยมากครับไฟสเปกตรัมนี่จะเป็นแบบเปลวเพลิงสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยกด display นะครับ นี่แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นไฟแบบ เป็นรูปเป็นรูปอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดไล่ไปอีกทีนะครับ ไปอันที่สองนะครับ จะเป็นแบบเปลวเพลิงขึ้นมาเลยนะ หน้าจอแจ่มมากๆเห็นนะครับ เราขึ้นอัตโนมัติได้นะครับ
คล้ายครูครับทางโรงเรียนเปิดเผยครับว่าขณะนี้นักเรียนกลุ่มดังกล่าว
นี่นะครับ FM ได้ชัดมากครับตัวนี้ นี่นะครับแล้วก็ volume นะครับ
ยังไม่ได้ลาออก
นี่นะครับหมุนได้ตามมือเลย volume
แต่ เรียนออนไลน์ไปก่อน
นี่นะ
สำนึกผิดแล้วก็นำพวงมาลัยเนี่ยไปขอโทษแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวมา test ฟังก์ชันบลูทูธกันเลย
บรรยากาศในโรงเรียนที่เกิดเหตุนะฮะ
นะครับ กดฟังก์ชันนะครับตรงนี้นะครับฟังก์ชันไปที่โหมด CD นะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกหลังจากปิดเรียน
โหมด CD นะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อโทรศัพท์ครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะ เข้าไปที่หน้าบลูทูธของโทรศัพท์ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่มีการเชื่อมต่อนะครับคำว่า BT จะกระพริบแบบนี้นะครับ กดค้นหานะครับ แล้วก็เลื่อนลงไป นี่นะครับ ชื่อเขาจะชื่อว่า BT Speaker นะครับ กดเชื่อมต่อเลยครับ จับคู่ครับ เปิด volume ให้สุดเลยนะครับ แล้วก็เร่ง volume ตัวนี้ให้สุด 50 ไปเลยนะครับ เป็นการส่งสัญญาณนะครับ นี่นะครับ 50 แล้วนะ นี่นะครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วเขาจะ ไม่กระพริบนะ จะเป็น BT คำว่าบลูทูธเนี่ยแหละ นะครับ นิ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเพลงใน YouTube ก่อน นะครับ อันนี้ฟังคู่หน้านะครับ ในโหมดเสียงก้องกังวาน DSP นะ เดี๋ยวฟังเพลงไปแป๊บหนึ่งก่อน แล้วจะสอนวิธีปรับ EQ ครับ
คนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจที่ดังโดนมีกลีเชือนตากลมเจ้าคมมันดังคมมี สบตาเหมือนดังภาพที่ฟังเตือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแค่น้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีปรับ EQ นะครับ ตัวนี้ EQ สำเร็จรูปนะ จะอยู่ที่ไฟล์ select ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เลือกกันนะครับ ล็อก ป๊อป แจ๊สอะไรประมาณนั้นนะครับ สมมุติเราชอบล็อกนะครับ นี่ก็กด enter เลยนะครับ อันนี้คือเลือกล็อกแล้วนะครับ ส่วนปรับ EQ เองนะครับ ตัวนี้จะปรับได้ 5 band กดคำว่า GEQ ตัวนี้นะครับ GEQ Control กดนะครับ จะมีกระพริบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนเลยครับ นี่ ปรับตามใจชอบได้เลยนะครับ นี่นะกด Enter ระบบเสียงก้องกังวานนะครับจะอยู่ที่ตัว DSP ตัวนี้ เลือกได้เลยนะครับจะเอา Surround On หรือจะเอาแบบ Hall นะครับ ถ้าเอาแบบ Hall นี่ต้องต่อช่อง Surround ด้วยนะครับ ถ้าเราอยาก Memory นะ เรากดตัว P file ตัวนี้ค้างไว้นะครับ นี่นะครับ จะ Memory ไว้ที่ช่องไหนนะครับเซต ผมจะเลือกไว้ที่ช่อง3นะแล้วกด Enter เลยครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม Group นะ ถ้ากดออกเสียงจะบางลงนะครับ ถ้าอยากหนักแน่นต้องกด Group นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มฟังก์ชันเสียงเบสนะครับ นี่นะครับ อันนี้กดอีกทีนึงจะเป็น Off กดอีกทีจะเป็น Normal กดอีกทีจะเป็น High นะครับ แต่ถ้ามากดแล้วเราต้องมาปรับ EQ ใหม่นะตัวนี้
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจา
เดี๋ยวมาลองฟังเพลงแนวลูกทุ่งดู
5 รุ่นรถขายดีครึ่งปี 2025 มีรถอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวนะ
อันดับ 5 ผู้เคยเป็นที่ 1 นั่นคือรุ่นใหญ่ X-Max 300 cc เมื่อก่อนใครๆก็ X-Max ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเศรษฐกิจหรือเพราะ NMAX 2025 ที่ออกมาต้องบอกว่า NMAX ถึงเครื่อง
นี่นะครับ อันนี้ฟังคู่หน้าอยู่อย่างเดียวนะเดี๋ยวผมจะกดระบบ Pro Logic 5.1 นะครับอยู่ตัวนี้นะ นี่นะครับแต่ Pro Logic เราต้องมาแต่งเสียงใหม่นะครับเพราะเสียงที่เราแต่งไว้จะหายไปนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ปรับตามใจชอบเลย ก็จะเป็นเสียงอีกแนวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมา test กันนะครับ ลำโพงซ้ายดังนะครับ ลำโพง center ดังนะครับ ลำโพงขวาดังนะครับ surround คู่ดังนะครับ ลำโพงซ้าย ลำโพง center ลำโพงขวา surround คู่ดังครบนะครับ ฟังเพลง 5.1 ก็เพราะนะตัวนี้ ส่วนนี้เป็นลูกเล่นนะครับ เนี่ยนะ ลูกเล่น DJ Mix นะครับกดเล่นได้นะครับ นี่นะครับ กดเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ ไปลองกดเล่นดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวมา test ฟังก์ชัน USB นะ เสียบแล้วจะเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ อ่านแล้วนะครับ
USB driver mode.
กดเปลี่ยนเพลงนะ ข้ามไปเพลงที่56แล้วกัน ข้ามมาเพลงที่1เหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ หรี่เสียงได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงตัวนี้ลดเสียง นี่นะ อันนี้เพิ่มเสียงนะครับผมแนะนำเพิ่มให้สุด50เลยนะครับ แล้วก็มาหรี่มาเร่งเอาในนี้นะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นการส่งเสียงสัญญาณด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเทสการเล่นหนังให้ฟังนะให้ดูให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวมาชมครับมาชมการเล่นหนังนะครับผมจะเล่นผ่านมือถือเลยนะครับใช้โหมดบลูทูธนะเล่นผ่านมือถือไปเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมจะกดโหมด Pro Logic นะครับแล้วผมจะปรับแต่งเสียงอันนี้แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับ ส่วนมากผมจะเอาเสียงแหลมลงนะแล้วก็จะเน้นเสียงกลางให้มากขึ้นนะครับแล้วก็เสียงเบสด้วยนะครับ อันนี้ปรับได้ตามใจชอบเราเลยเราชอบแบบไหนก็ปรับได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเทสหนังเลยนะครับ ครับดูหนังฟังเพลง แจ่มจริงๆนะตัวนี้ V919 AV ตัวนี้นะครับบอกได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับซุ้มเสียงที่ได้ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เสียงเพราะมากของ Sony เลยนะครับแจ่มจริงๆจะดูหนังหรือจะฟังเพลงในระบบ 5.1 ผมบอกเลยนะครับไม่ผิดหวัง นะครับตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องนะครับคุ้มค่ามากๆครับตัวนี้ ใครที่ชอบ Sony ดูหนังฟังเพลงไม่ควรพลาดเลยนะครับ Sony MHC V919 AV นะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ